ที่นี่บ้านสวนอยู่บนเนื้อที่สองไร่ล้อมรอบด้วยวิวภูเขาธรรมชาติ ที่ดินแปลงนี้ใกล้เมืองล้อมรอบด้วยสถานที่ท่องเที่ยวแถมมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังด้วย บ้านคอนกรีตชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวน่าอยู่มากๆเลยค่ะ อุ๊ยวิวเขาใหญ่มากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโออีกแล้วในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และสวยๆ ราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ตอนนี้นะคะโอมาอยู่ที่ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้โอจะพาทุกท่านชมบ้านพร้อมสวนนะคะ บนเนื้อที่สองไร่ ทางเจ้าของเองนะคะ ต้องการขายเพียงในราคา สี่ล้าน เก้าแสนบาท ราคานี้รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้บอกเลยว่า สวยอีกแล้วสวยที่สุดนะคะ บรรยากาศดีที่สุดเลยนะคะ แปลงนี้ทางเจ้าของต้องการขายแบบด่วนด่วนด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยขายในราคา สี่จุดเก้า ล้านบาทหรือ สี่ล้านเก้าแสนบาทนั่นเองนะคะ บนที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของได้มีการสร้างบ้านคอนกรีตไว้หนึ่งหลัง ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงนะคะ ด้านในบ้านเนี่ยจะมีอยู่สามห้องนอน หนึ่งห้องโถงใหญ่ๆ แล้วก็จะมีโซนทำครัวแล้วก็หนึ่ง อ่ะแล้วก็สองห้องน้ำ บนที่ดินแปลงนี้นะคะ มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง ซึ่งทางเจ้าของเองสร้างเป็นบ้านคอนกรีต ชั้นเดียวยกสูงไว้นะคะ ซึ่งน่าอยู่มากๆเลย ด้านในบ้านเนี่ยจะมีอยู่สามห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่ๆ มีอยู่สองห้องน้ำ แล้วก็มีโซนทำครัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าด้านในเป็นแบบไหน ซึ่งบอกเลยว่าน่าอยู่มากๆ แต่หน้าตอนนี้นะคะ บ้านอาจจะดูแบบว่าสีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ทางเจ้าของเนี่ยจะทำสีให้ใหม่ ทาสีให้ใหม่นะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเจ้าของไม่ได้อยู่เองให้คนเช่าอยู่ดูแล มันก็เลยอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่ แต่ยังไงโอก็จะพาชมบ้านนะสวย แล้วก็แข็งแรงทำหลังโครงหลังคาไว้ดีหมดเลย ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะคะ และที่สำคัญสุดๆ ใครที่มาอยู่นครนายกจะต้องโหยหาภูเขานั่นเอง นั่นก็มีอยู่แล้วเห็นไหมภูเขาอยู่ด้านหลังเราเลย บ้านหลังนี้นะบรรยากาศดีมาก ล้อมรอบนี่เห็นไหม สีเหลืองๆนั่นคือนาข้าวนะกำลังออกรวงข้าวกำลังแบบว่าเริ่มสุกแล้วอะอะเริ่มจะเก็บแล้วนะนาข้าวอยู่นี่อยู่ล้อมรอบบ้านเรา แล้วก็มองถัดไปจะเป็นวิวภูเขาเห็นไหมสวยมากมองทางไหนก็มองเห็นวิวภูเขาหมดเลย ใครที่จะมาอยู่นครนายกจะต้องครบเรื่องนี้คือมองเห็นวิวภูเขา จะต้องมองเห็นทุ่งนา จะต้องมีสวนผลไม้ที่เนี่ยเรามีคำตอบให้เลยนะคะ บนสวนแห่งนี้นะคะนี่ ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านริมริมสวนพอดีนะคะเมื่อกี้นี่สวนนะคะ บนสวนนี้จะมีเกือบครบทุกอย่างเลยนะ หลักๆที่พลาดไม่ได้ก็คือว่ามะยงชิดนั่นเอง มะยงชิดบนสวนนี้มีอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ต้นนะคะ แล้วก็มีมังคุดส้มโอ ฝรั่ง มะม่วง กล้วย มะเฟือง แล้วก็อีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ลักษณะคือด้านหน้าเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าเมตร ติดถนนลาดยาง เดินทางสะดวกไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว แล้วก็ยาวไปด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะมีเพื่อนบ้านติด ด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านกำลังสร้างอยู่ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้างสองเลน ซึ่งสวนกันสบายๆถนนไม่แคบเลย ห่างจากสี่แยกประชาเกษมแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเอง บอกเลยว่าใกล้เมืองมากๆ แล้วก็อยู่ใกล้ตลาด ใกล้โรงเรียน ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ออกจากบ้านไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเนี่ย น้ำตกเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะ เช่นน้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง วังตะไคร้ เขื่อนขุนด่าน อยู่บริเวณใกล้ๆ อันเนี้ยคือบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้หรือว่าบ้านหลังนี้ บ้านสวนหลังนี้นะคะ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลยอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของสวนแห่งนี้ดีกว่าว่าเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนด้านหน้าให้เช่นเคยนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางเพิ่งทำใหม่ๆเลยนะคะ นี่ สดๆร้อนๆเพิ่งเสร็จนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถนนกว้างสองเลนนะคะ ขับรถสวนกันได้แบบสบายๆเลยนี่ อ่ะตรงนี้นะคะเรามาจากอ่าสี่แยกประชาเกษม มาจากกรุงเทพเจอสี่แยกประชาเกษมนะคะเลี้ยวขวาเข้ามา ประมาณหกร้อยเมตรก็จะถึงตรงนี้เลย อ่ะให้ชมก่อน วันนี้นะคะที่โอเข้ามาเนี่ย คือฝนตกหนักมากแล้วก็หญ้าจะทุ่มๆนิดนึงเนาะมันก็เลยอาจจะดูแบบว่ารกๆแต่ก็คือน่าอยู่มากคือวิวเขาเนี่ยล้อมรอบเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆตอนนี้เรามองไกลๆเห็นไหมนี่ วิวเขาเต็มไปหมดเลย อ่ะแปลงที่เราขายนะคะก็ล้อมรั้วไว้แล้วบางส่วนนะคะส่วนบางส่วนก็เหมือนปล่อยเป็นรั้วธรรมชาติอันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านวันนี้ฝนตกนะคะอาจจะดูแฉะนิดนึงอ่ะก่อนอื่นโอให้ชมฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้นะคะจะเป็นที่ดินจัดสรรขายนะคะก็คือมี การสร้างบ้านมีเพื่อนบ้านแล้วเห็นไหมกำลังสร้างอยู่ นี่คนงานกำลังทำงานอยู่นะคะ ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ อยู่ใกล้ๆเราทั้งหมดเลย เข้าไปข้างในเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะมากนะคะ เป็นชุมชนไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมว่าด้านในสวนนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ ลักษณะก็จะ ประมาณนี้นะ มองจากภายนอกนี่เลย เดี๋ยวมายืนจากด้านหน้าสวนแล้วก็แพนกล้องกลับมาให้ทุกท่านเห็นแบบบรรยากาศรวมๆก่อน พอเราเดินเข้ามายืนตรงหน้ารั้วนะคะ เราก็จะเห็น อ่า ทุ่งนาที่อยู่ติดกับเราตรงนี้เห็นไหม เริ่มเหลืองแล้วสวยมาก แล้วก็มี อ่า สนามหญ้า มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้ผลไม้เนี่ยก็มี โอ้โห เยอะมากหลายชนิด นี่ลักษณะมีบ้านหลังนึงอยู่ตรงนี้เนาะ อืม อ่ะ ให้ชมก่อนด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าบ้านของเรานะคะ ท่านใดที่ซื้อก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ถนนหนทางสะดวกสบาย ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว มีประตูรั้วปิดเปิด นะคะ เพื่อความปลอดภัย โอเค นี่ มะม่วงนะคะ ที่นี่มีอยู่ให้เริ่มชมจากมะม่วงก่อน มีมะม่วงเนี่ยหลายต้นมากนะ ขอไม่นับเลยแล้วกัน มีมะม่วงนะคะ แล้วก็กล้วยเห็นไหม กล้วยนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์เช่นกันนะคะ ที่นี่ นี่ฝั่งนี้ก็มีมะม่วงมะยม เห็นไหมคะนี่ มะม่วงมะยมกระท้อนนะคะ ที่นี่ก็จะมีกระท้อน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์ปุย ปุยฝ้ายนะคะ พันธุ์ปุยฝ้ายเหมือนเดิม แล้วก็มีต้นมะยงชิดนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อ่ะที่ดินของเรานะคะจะอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กว้างเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบ เมตร แล้วก็ยาวไป เนื้อที่สองไร่ก็กำลังสร้างบ้านดูแลพอดีพอดีเนาะ แล้วก็มีต้นมะนาว มะยงชิดนะคะ อันนี้เป็นต้นดอกแค นี่ต้นดอกแคนี่ ต้นใหญ่มากเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นสวนเป็นแนวนะคะ เห็นไหมมะยงชิด มะม่วงนะคะ ปลูกเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับ รอบๆบ้านเยอะไปหมดเลย ต้นปีบก็มีนะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรปีบ มันจะเป็นดอกขาวๆหอมๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าบ้านนะคะ โซนด้านหน้าบ้านเนี่ย จะมีต้นไม้เยอะมากเห็นไหม มะยงชิด มะยงชิดหลายต้นมากเลยนะ อ่า แล้วก็บ้านหลังหนึ่งที่โอบอกก็คืออยู่ตรงนี้เลย บ้านก็จะเป็นบ้านปูนนะ แข็งแรงมาก น่าอยู่มากเลยนะคะ แล้วก็ข้างบ้านเนี่ยจะมีบ่อน้ำคล้ายๆเป็นเหมือน อ่า เป็นบ่อน้ำเป็นลำธารเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ลำธารธรรมชาติอะไรหรอก คือเป็นลำธารส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ นี่เลย อันนี้เรามายืนอยู่ด้านหน้าบ้านเนี่ย มีไม้ดอกไม้ประดับเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะเนี่ย ให้ชมใกล้ๆนิดนึง แต่เราก็เรียกชื่อไม่เป็นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ในราคา สี่ล้านเก้าแสนบาท ไม้ดอกไม้ประดับมีหลากหลายมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ นี่เห็นไหม ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านข้างบ้าน โอ้ให้ชมแบบประมาณคร่าวๆก่อนเนาะ ด้านข้างบ้านพอเรามองมาโรงจอดรถเนี่ยทำแบบง่ายๆสังกะสี ธรรมดาธรรมดาเลยเห็นไหมคะ ไม่ได้หรูหราอะไรมากเนาะ ถ้าใครแบบว่าอยากให้มันดูดีกว่านี้ก็ลองเข้ามา ทำใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนห้องเก็บของแต่ก็ไม่ค่อยโอเคแล้วแหละ อ่า แล้วก็ส่วนที่เรามองมาข้างๆนะคะ เราก็จะมีต้นไม้อะไรนะมะยงชิดล้อมเลย มีมะยงชิดเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะนี่ นี่ อ่ะ แล้วก็มีอันนี้ต้นเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้อะ สวยมาก ต้นโมก โมกด่าง อ่า ประมาณนั้นค่ะ พอเรายืนจากโรงจอดรถเข้ามานะคะ เราก็จะมองออกไปด้านหน้า ก็จะมีแต่สวนนะคะ สวนทั้งหมดเลยตรงนี้ มะยงชิดมะม่วงกระท้อนกล้วยนะคะ แล้วก็มีไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ กระดังงาไหม ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอ๊ะ ไม่น่าจะใช่ ดอกสวยมากเลย อยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ต้นสะเดาก็มี ดูดีนะคะ น่าอยู่มากๆ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกัน อ่ะ ด้านหน้านะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเนี่ยเห็นไหม เราก็จะมี อ่า เหมือนระเบียงเทอเรสนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนจอดรถได้หนึ่งคันด้านหน้า หรือเราจะทำห้องต่อเติมเพิ่มเติมก็ได้นะ ก็ค่อนข้างจะทำดีเลยแหละตรงนี้นะคะ ในราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะ บนเนื้อที่สองไร่ ราคาสี่ล้าน เก้าแสนบาทนะคะ ด้านหน้าของเราก็ออกมาเป็นสวน เป็นต้นไม้ ตรงนี้จะมีบ่อน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในบ้านก่อน อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ บันไดทางขึ้น ตรงนี้จะมีม้านั่งเห็นไหมคะ มีโอ่ง โอ่งรับทรัพย์ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ ประตูทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นประตูแบบอลูมิเนียม เดี๋ยวให้ชม อ่า หน้าบ้านอีกนิดนึงนี่ บรรยากาศดีมากนะ มองเห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่า น่าจะแบบโอเคมาก ที่นี่นะคะ วันนี้อากาศน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด องศา พอเราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะมาเจอห้องโถง ห้องโถงก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะ ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ค่ะ นี่ห้องโถงใหญ่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบ ทำเป็นฝ้าหลุมไว้ น่ารักน่ารักนะคะ อะพอเรามาฝั่งนี้นะคะ ห้องโถงแล้วก็จะเป็นเหมือนห้องครัวฝั่งนี้นะคะ โซนครัวนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้นะคะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำเดี๋ยวพาไปชม ตรงนี้จะมีห้องนอนหนึ่งห้อง สองห้อง แล้วก็ตรงนี้อีกห้องหนึ่งเป็นสามห้อง ด้านในห้องนะคะ ก็ทั่วๆไป นะคะ อ่า ประมาณนี้เลย เอาแบบชมเร็วๆก่อนเนาะ นี่ฝ้านะคะ พอเราลงมาก็จะมีเนี่ยหน้าต่างรอบเลยนะ นี่น่าอยู่มาก อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในห้องนี้ก่อน ห้องนี้ก็จะมองเห็นวิวภูเขา มีหน้าต่าง ภายในบ้านนี้นะทางเจ้าทางเจ้าของบอกว่าจะทำสีให้ทาสีให้นะคะ บริการทาสีให้ใหม่เลยทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ มีแอร์อยู่บ้างนะคะแต่ละห้องแต่ว่าไม่รู้ใช้ได้ไหมนะดูแล้วน่าจะเก่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีห้องนอนอีกตรงนี้ห้องหนึ่งอ่ะโอยืนจากมุมนี้นะคะให้ทุกท่านชมอีกนิดนึงก่อนที่จะเข้าห้องนอนตรงนี้ อ่ะ อันนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามาส่วนตรงนี้เป็นหน้าต่างนะคะพอเรามองออกไปก็จะมาเจอตรงนี้น่าจะประมาณแบบเป็นโรงจอดรถได้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกโรงหนึ่งที่โอพาชมเมื่อกี้สังกะสีแบบไม่ได้โอเคดูดีอะไรมากนะ แต่ก็ลักษณะเป็นบ้านสวนที่หรูนะ รวมๆแล้วคือหรูมากอะ โอเคเดี๋ยวเราชมห้องนี้ก่อนห้องนี้ก็จะแบบว่ากระเบื้องอีกลายหนึ่งนะ ลายแบบประมาณลาย ลายไม้เหรอ ใช่ใช่ลายไม้อะ ห้องก็จะเป็นห้องแบบ ก็อยู่ได้นะคะอยู่ได้โอเคเลยแหละดูดีเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นทางบ้านหลังบ้านสามารถลงไปข้างในได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะแบบก็ทั่วๆไปนะคะจริงๆแล้วนะคะบ้านหลังนี้ อันนี้ห้องน้ำนะคะนี่ จริงๆแล้วนะคะบ้านหลังนี้ มีคนเช่าอยู่ประจำ เดือนละ ห้าพัน บาท แต่ตอนนี้เจ้าของคือจะขายบ้านก็เลยให้คนเช่าออกไปก่อนนะคะเพื่อไม่ให้มีปัญหากับผู้ซื้อรายใหม่อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ครัวครัวเหมือนครัวภายในบ้านอะไรเงี้ยถ้าเราอยากจะทำครัวนอกนะก็ต่อเติมออกไปนิดนึงหรือว่าเจาะช่องตรงนี้ต่อเติมออกไปก็ก็โอเคเลยนะ สร้างอีกหลังหนึ่งแต่เชื่อมต่อกันมุมนี้ได้อยู่ อ่ะโอเค ก็ภายในบ้านนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนี่ โคมไฟสวยด้วยนะ พอเราเดินออกมาก็จะมาพบกับหน้าบ้านวิวภูเขาด้านหน้านะคะ รับลมดีมากเลย มีต้นไม้เยอะๆนะคะ แค่เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในสวนกันต่อ ตรงนี้นะคะก็มีผักสวนครัวบ้างนะคะ ข่าตะไคร้ผักชีกระพงกระเพราโอ้ยมีหมด มะยมก็มีนี่ต้นมะยมอยู่นี่อันนี้ต้นอะไรอะเขาเรียกปรง เหรอเออไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ ที่นี่นะคะอากาศดีมาก สังเกตจากต้นไม้นะเห็นไหมมีไม้ป่าเกาะเกาะอยู่แบบนี้สมบูรณ์นะแสดงว่าอากาศดี ไม่ต้องดูอะไรดูง่ายๆตรงนี้ต้นปรงมีลูกด้วยไม่เคยเห็นเลยสวยมากเลยนี่เห็นไหม อ่ะ พอเรามาหลังบ้านนะคะเราก็จะมาพบกับสวนเช่นเดิมนะคะ นี่สวนที่ผมบอกก็จะมีต้นจำปีด้วยนะจำปีต้นหนึ่งตรงนี้แล้วก็มี ต้นมะยงชิดมังคุดมะยงชิดอีกแล้วก็นี่มะม่วงนะคะ แล้วก็มีต้นลำไยด้วยนี่ขนุนโอ้ยมีเกือบทั้งหมดเลยนี่เห็นไหมคะ ถ้าใครแบบมาทำดีๆดูแลดีๆนะโอเคมากเลยอะเดี๋ยวจะพาไปทางนี้ก่อน นี่อันนี้ข้างบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะอ่าทางเจ้าของนะคะทำเป็นลักษณะเป็นยกสูง นี่ มีเหมือนเป็นอ่ายกสูงแล้วก็ทำเป็นประตูเพื่อเก็บอุปกรณ์เกษตรอะไรเงี้ยก็ได้นะนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้าน จะมีประตูเข้าออกที่โอให้ชมเมื่อกี้นะตอนที่เข้าไปภายในบ้าน เป็นบ้านปูนนะคะแข็งแรงไม่ใช่แบบบ้านไม้บ้านแบบน็อกดาวน์ไม่ใช่นะอันนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามา มีระบบน้ำทิ้งระบบดูดน้ำเพื่อลดในสวนอะไรเรียบร้อยนะคะ เจ้าของดูแลไม่ไหว แล้วก็ปลดภาระบางอย่างนะคะ จะได้แบบไม่ต้องผูกมัดมีภาระอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเศรษฐกิจนี้ทางเจ้าของเองก็เข้าใจ ในสภาพที่ รับไม่ไหว <laughs> เลยขายแต่จริงๆก็เสียดายอยู่นะคะเจ้าของบอกว่าบ้านนี้ค่อนข้างจะทำดีมาก อ่ะตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านข้างสวนแล้วกันฝั่งนี้ไม่ได้ทำรั้วนะคะแต่ของเราเนี่ยจะเป็นพื้นดินที่ถมไว้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนาเห็นไหมนาก็จะต่ำกว่าเราด้านหลังนะพอเราออกมาจะมีวิวเขามีเขาเล็กเขาใหญ่แต่เราไม่รู้เขาอะไรบ้างมีชื่อมา ก็คือปกติก็จะมีชื่อเขาแหละแต่ก็เราไม่รู้เนาะ นี่มีเพื่อนบ้าน อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านมีต้นตาลตรงนี้ค่ะเป็นแนวถนนนะคะ เห็นไหม ส่วนตรงนี้นะคะก็อยู่ข้างบ้านก็ห่างกันอยู่นะเดินเล่นได้ชมวิวได้นี่เห็นไหมคะ มีบ่อน้ำตรงนี้คือถ้าเรามาปรับแต่งหน่อยก็สวยเลยนะเป็นบ่อบัว แต่ว่าตอนนี้คือเจ้าของเหมือนไม่มีแรงทำแล้วอะ สภาพเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยนะก็เลยอยากจะปล่อยออกไป คนเช่าก็เพิ่งให้ออกไปได้เมื่อสิ้นเดือนนี้เองนะคะ ออกไปได้สองสามวันแหละสองสามวันนี้เอง ลูกยอก็มีนะคะ มะกรูดต้นใหญ่มากเลยเห็นไหมคะนี่ นี่มะยงชิดนี่เยอะมากเลยนะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเนี่ยมีรั้วล้อมรั้วไว้แล้วไอ้ที่ล้อมรั้วเนี่ย <laughs> เพราะว่าคนอื่นล้อมนะคะทางเจ้าของเองอยู่แบบสบายๆไม่ได้ล้อมรั้วบรรยากาศน่าอยู่มากเลยเห็นไหมคะนี่ อันนี้โอกำลังเดินรอบบ่อนะเดินเข้ามาจาก นี่ ข้างบ้านเมื่อกี้โออยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะ แล้วก็เดินรอบมาวนมาวนมา อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำก็คือเลี้ยงปลาบ่อบัวอะไรก็มันก็อยู่ในเนื้อที่ที่สองไร่ จัดสรรลงตัวทุกอย่างแล้วนะ มีต้นไม้ก็เกือบครบทุกต้นเลย อ่ะ ส้มโอก็มีตรงนี้ค่ะนี่ส้มโอต้นหนึ่งมะกอกน้ำก็มีมะกอกนี่ลูกเยอะมากเลยนะ อ่ามีอยู่ครั้งหนึ่งโอเข้ามาตอนนั้นยังมีคนเช่าอยู่นะคะ ก็เดินมาเนี่ยคือตัดหญ้าเตียนแล้วดูสวยมาก อันนี้ต้นอะไรไม่รู้อะสวยมากเลยอะใบ นี่ ดูสิ ต้นอะไรไม่รู้ นี่ อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้อีก ก็เป็นไม้ใหญ่ไม้ป่าแล้วกันเนาะ แล้วก็ที่แน่ๆนะคะ ฝั่งนี้คือมะกอก มะกอกนี่ลูกเยอะมากเลยอะ ดูสิ นี่มะกอกน้ำนะคะ ที่เขาเอาไปดองไปแช่กินนะคะ แช่อิ่ม ที่ขายอยู่เซเว่นอะถุงละสิบยี่สิบสามสิบบาท อุ้ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อุ้ยร่วงเต็มไปหมดเลยอะ นี่ มะกอกน้ำนะคะ เขาเรียกมะกอกน้ำ อ่ะหรือว่าคนอื่นเรียกอะไรก็ไม่รู้ โอเรียกว่ามะกอกน้ำแล้วกัน นี่แล้วก็มีปลาเยอะมากเลยดูสิ เห็นไหมเห็นไหม อุ้ยปลาเต็มเลยอะลูกปลา โอ้ มีบัวด้วยนะคะ ดอกบัวมีผักกระเฉดด้วย พร้อมพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่มาตรงนี้ บนเนื้อที่สองไร่นะคะ ก็คือทำไว้ค่อนข้างจะแบบ ลงตัวนะคะ อ่ะมีระบบน้ำบ้าง แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้อยู่ประจำมะกอกมีสองต้น มะกอกน้ำอยู่นี่ อีกต้นหนึ่งนะคะ ชะอมก็มีนะคะ นี่ชะอมอยู่นี่ นี่ บ่อน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วเขาจะทำเป็นแบบเหมือนว้าวๆเป็นเลขแปดนะ ว้าวมานิดนิดนึง แต่ตอนนี้คือสภาพแบบรกร้าง มันสภาพแบบรกร้างเนาะไม่ได้ดูแลอะไรมาก ต้นไม้อันนี้ก็เยอะไปหมดเลย จริงๆไปซื้อข้างนอกนี่แพงมากเลยนะต้นพวกเนี้ย อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะคะ มะยงชิดเนี่ยมีหนึ่งสอง สามอุ้ยด้านหลังเยอะมากเลย มะยงชิดเยอะ ต้นพุทราก็มีพุทราอยู่นี่ พุทราสามรสนะ นี่แหละ เห็นไหม แต่ว่าเรา เดินมาได้ท้ายสวนเนี่ย คือค่อนข้างจะเห็นต้นไม้เยอะมากเลย นี่ชะอม ชะอมเต็มไปหมดเลยนะ เก็บกินได้เลย ใครซื้อที่ดินวันนี้ก็คือเก็บผลผลิตวันนี้ได้เลยนะคะ นี่ดูสิชะอมก็เยอะ แล้วก็นี่ไม้อะไรไม่รู้ว่าสวยมากเลยใบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อุ้ยดูดิ ไม้ด่างไม้ด่าง ด่างมากเลยอ่ะ ด่างไปทางไหนวะเนี่ย หรือว่าไม่ เออ มะยงชิดได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะนับให้ว่ากี่ต้น อ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นมะยงชิดแบบเป็นโดงเลย ถ้าเราเดินทางนี้น่าจะไม่รอดแล้วแหละดูท่าทาง โอเคก็ ให้ชมประมาณนี้ ตอนนี้นะคะเราเดินมาคือเดินจากหลังบ้าน ข้างๆบ้านเนี่ยเดินจากข้างๆบ้านอ้อมบ่อน้ำนะคะ อ้อมแล้วก็กลับมานี่แล้วนี่กลับเข้ามาหน้าบ้านแล้วทีนี้ถ้าเราจะตรงไปทางนี้เนี่ยอาจจะไปลำบากเห็นไหมคะ เราคงจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะนี่ จบแล้ว นี่เลย ลูกยอก็มีนะคะบรรยากาศดีมากเลย มีเสาไฟนะคะดึงเข้ามา อ่ะใครที่ซื้อก็มาขยับขยายเสาไฟเอาใหม่ตอนนี้รู้สึกจะเป็นกลางๆที่อยู่นะคะดึงไว้ส่วนตัว นี่เลย กล้วยมีเยอะนะคะ โอเคค่ะโดยรวมก็ประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะพาชมที่ดินสวยๆบ้านสวยๆและราคาถูกๆแบบนี้อีกลาไปก่อนค่ะ